ปริยายใดๆ เลย ทรงอนุญาตน้ำอัฐบาณ 165 ดูกรภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตน้ำปานะแปดชนิด คือ น้ำปานะทำด้วยผลมะม่วงหนึ่ง น้ำปานะทำด้วยผลหว้าหนึ่ง น้ำปานะทำด้วยผลกล้วยมีเมล็ดหนึ่ง น้ำปานะทำด้วยผลกล้วยไม่มีเมล็ดหนึ่ง น้ำปานะทำด้วยผลมะปรางหนึ่ง น้ำปานะทำด้วยผลจันทน์หรือองุ่นหนึ่ง น้ำปานะทำด้วยเหง้าบัวหนึ่ง น้ำปานะทำด้วยผลมะปรางหรือลิ้นจี่หนึ่ง 166 ดูกรภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตน้ำผลไม้ทุกชนิด เว้นน้ำต้มเมล็ดข้าวเปื่อย 167 ดูกรภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตน้ำใบไม้ทุกชนิด เว้นน้ำผักดอง 168 ดูกรภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตน้ำดองไม้ทุกชนิด เว้นน้ำดองมะพร้าง 169 ดูกรภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตน้ำอ้อยสด ทรงอนุญาตผักและแป้ง 170 ดูกรภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตผักสดทุกชนิด และของขบฉันที่ทำด้วยแป้งทุกชนิด พุทธวจนอริยวินัย 445 ทรงห้ามภิกษุผู้เคยเป็นช่างกัลบกเก็บรักษามีดโกน 171 ดูกรภิกษุทั้งหลาย บรรพชิตไม่พึงชักจูงทายกในสิ่งอันไม่ควร รูปใดชักจูงต้องอาบัติทุกกฏ 172 ดูกรภิกษุทั้งหลาย อนึ่งภิกษุผู้เคยเป็นช่างกัลบกไม่พึงเก็บรักษาเครื่องตัดโกนผมไว้สำหรับตัว รูปใดเก็บรักษาไว้ต้องอาบัติทุกกฏ ทรงอนุญาตผลไม้ 173 ดูกรภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตผลไม้ทุกชนิด 174 ดูกรภิกษุทั้งหลาย พืชของสงฆ์ที่เพาะปลูกในที่ของบุคคลพึงให้ส่วนแบ่งแล้วบริโภค พืชของบุคคลที่เพาะปลูกในที่ของสงฆ์พึงส่วนให้แบ่งแล้วบริโภค มหาประเทศ 4 175 ดูกรภิกษุทั้งหลาย สิ่งใดที่เราไม่ได้ห้ามไว้ว่าสิ่งนี้ไม่ควร หากสิ่งนั้นเข้ากับสิ่งที่ไม่ควร ขัดกับสิ่งที่ควร สิ่งนั้นไม่ควรแก่เธอทั้งหลาย 176 ดูกรภิกษุทั้งหลาย สิ่งที่เราไม่ได้ห้ามไว้ว่าสิ่งนี้ไม่ควร หากสิ่งนั้นเข้ากับสิ่งที่ควร ขัดกับสิ่งที่ไม่ควร สิ่งนั้นควรแก่เธอทั้งหลาย 177 ดูกรภิกษุทั้งหลาย สิ่งใดที่เราไม่ได้อนุญาตไว้ว่าสิ่งนี้ควร หากสิ่งนั้นเข้ากับสิ่งที่ไม่ควร ขัดกับสิ่งที่ควร สิ่งนั้นไม่ควรแก่เธอทั้งหลาย 178 ดูกรภิกษุทั้งหลาย สิ่งใดที่เราไม่ได้อนุญาตไว้ว่าสิ่งนี้ควร หากสิ่งนั้นเข้ากับสิ่งที่ควร ขัดกับสิ่งที่ไม่ควร สิ่งนั้นควรแก่เธอทั้งหลาย วันนี้